ลูกไข่
และพี่พรบุญมี และพี่แป๊ะ และก็พี่หลัง อาบด็อกเตอร์ลูกเจ้าแม่กวนอิมนี่ กราบขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับ เด็กน้อยจาจา เด็กน้อยจาจาถมตัวเข้าหา ขึ้นแล้วมองขวา เทพแห่งพญามังกร ตีจตุรทิศแก้ว ไอ้ฉันขึ้นสวรรค์สู่เมืองบนได้แล้ว
และชุดนี้นะครับนะจะเป็นอีกหนึ่งชุดที่เป็นไฮไลท์
ครับผม
สำหรับค่ำคืนวันนี้สำหรับทีมงานสามประสาน
ครับผม
ลูกชัยมงคลศิษย์หลวงปู่บุญมีและ ศิษย์ลูกเจ้าแม่กวนอิมนะครับนะ เป็นการกราบคารวะพร้อมกันสักครู่เดียวขอเชิญผู้หลักผู้ใหญ่
เฉลิมฉลอง
นะครับถ่ายรูปไม่ว่าจะเป็นคุณพิสารชีวิจิตร
ครับผม
เฮียตีเกี่ยวพร้อมกันทั้งพรรคพวกเพื่อนฝูงและขาดไม่ได้
ครับผม
คุณอำนวยอริยนนท์หรือว่าคุณแดงโกบอ
พี่แดงโคบอ
แต่แกแพ้ฝุ่นฟัน
ครับผม
จบไม่ฝุ่นฟันจบก่อนแล้วเดี๋ยวมาถ่ายรูปร่วมกัน
ถูกต้อง
นะครับนะ ครับคือวันนี้ขอขอบคุณน้องๆเหยินยาใจ
ครับผม ครับผม
โคศกไม้พิรมพรเงาะธนบุรี
ครับผม ครับผม
สามบางสแก
ด้วยความยินดีครับ
พบทีมงานสองแสงเชิญยิ้มหรือว่าทีมงาน